โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ LEO EXZENFIRE อีกแล้วก็ ห่างหายไปนานเนาะกับคลิปรถสิบล้อวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าถ่ายถ่ายผมย้อนแสงอีกแล้ว มาสองคันนะครับวันนี้ก็มีผู้ติดตามคันนี้มาด้วย เดี๋ยวผมจะไปอีกฝั่งนึงกันเพราะว่ามัน อยู่ที่ย้อนแสงมันไม่น่าจะไม่เห็นนะ ก็วันนี้ มาตรงแพนปูนจังหวัด เอจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละอยู่ตรงพื้นที่อำเภอกันทรารม ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอันนี้ตรงแพนปูน อำเภอกันทรารมเนาะโอ้ยย้อนแสงอีกละ คือย้อนแสงแท้โอ้มีคนเล่นบั้งไฟโบกซะด้วย <laughs> ก็วันนี้มีสองคันนะฮะก็ อีกคันนึงเป็นคนขับใหม่อยู่ หมู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ ที่ทุกคนรู้จักลุงผมเนาะ เอ่อ โอเค บรรยายอะไรมากแล้วก็ให้ทุกคนดูอะไรกันนะ คันเก่าคันเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนคัน กว่าจะกว่าจะหาโอกาสมาถ่ายให้ทุกคนดูได้นี่ก็ยากนะเพราะว่าผมก็ กว่าจะปิดเทอมกว่าจะอะไรนี่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี่ก็ อีกไม่นานนี่อีกสักห้าวันนี่ผมก็น่าจะกลับอุบลแล้วเพราะว่าต้องไปเรียนแล้วเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้ว เทรูปลงก่อนค่อยเทแม่นะฮะทรายสวยซะด้วยทรายแม่น้ำมูล น่าจะติดเยอะนะดู ก็ตอนเช้าเนาะก็ ตอนนี้ ช่วงฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูฝนแล้วเนาะมันเป็นมันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วอากาศแม่งโคตรหนาวเลยขนาดผมใส่เสื้อกันหนาวมันยังเอาไม่อยู่เลย แขนขานี่สั่นดิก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 สั่นยังกระเจ้าเข้า <laughs> อากาศเย็นจริงๆ แต่พอประมาณหกเจ็ดโมงนี่ก็น่าจะเริ่มร้อนแล้วแหละ อากาศเย็นสบาย แต่ถ้าช่วงบ่ายๆนี่ร้อนตับแตกเลย ก็ยินดีต้อนรับสู่หน้าหนาวประเทศไทย หนาวยิ่งกว่าเปิดแอร์แอร์นี่แทบไม่ต้องเปิดเลย สายไม่ออกก็กระแทกหนักๆเลยกระแทกต่อเนื่องด้วย อันนี้ก็เป็นเวลาน่าจะหกโมงแล้วเนาะก็ ข้าวเช้ายังไม่ได้สวบเลยกำลังจะเจ็ดโมงเลยเนี่ย หมายเลขสามมาด้วยนะคันนี้ก็ คนขับใหม่เนาะ คนขับเก่าแกไอ้ แก่ๆแล้วก็ ไอ้ออกจากงาน ก็มีเมกามาด้วยคันหนึ่งนะฮะของผม คันที่ผมมานี่ก็เป็นฮีโน่ ไอ้วิกเตอร์นะฮะวิกเตอร์หรือเวกเตอร์ก็ได้เรียกได้สองชื่อ ถ้าใครได้ยินเสียงผมแปลกๆนี่ก็ไม่ต้องสืบหรอกครับ เพิ่งตื่นนอน นอนที่บ้านยังไม่พอมานอนบนรถอีก <laughs> โคตรเวียนตะไลเลย ก็อยู่ตรงแผ่นปูนอำไอ้ตรงอำเภอกันทรารมมันอาจจะย้อนแสงเนี่ยเด้อ อาจจะมีภาษาถิ่นผมผสมปนเปเข้ามาด้วยนะถ้าใคร เดี๋ยวผมปรับแสงให้มัน รุ่มต่ำก่อน แสงมันย้อนแสงหน่อยขนาดผมถ่ายมันยังย้อนแสงเลย แต่งสุด อ๋อคนขับใหม่แกก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องถอยลูกสักเท่าไหร่เนาะ <laughs> ก็ถ้าเป็นลุงผมเนี่ยลุงผมก็จะถนัดอยู่แล้วไงเรื่องการถอยลูก อันนี้ เบรกลมลูกไม่มีเสียงเหมือน ที่มันจะคล้ายๆปากแต่นั่นแหละ ของลุงผมรถคันลุงผมขับมันจะมี อันนี้แบบ น่าจะเป็นแบบเปิดเปล่าๆเลยผมก็ไม่แน่ใจด้วยเนาะ มันก็ขึ้นอยู่แต่ละคันเนาะนี่ก็เป็น ไม่รู้จะยืนถ่ายให้ทุกคนดูตรงไหนเลยเพราะว่ามันย้อนแสงไปหมดเลย ตอนเช้ามันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะทุกคนก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ มันย้อนแสงนิดหน่อยเพราะว่า ผมมาถ่ายตรงที่พระอาทิตย์มันกำลังขึ้นไง พระอาทิตย์ขึ้น เร็วมากประมาณตีห้าเกือบตีห้านี่แหละ พระอาทิตย์ขึ้นเร็ว วันนี้ก็ได้ถ่ายสองคันให้ทุกคนดูเลยไม่ใช่ไปถ่ายคลิปเดียว <laughs> ไม่ได้ถ่ายกันเดียวเราถ่ายสองคัน พอแล้วพอแล้ว อ๋อ ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ แกขับแต่หัวลากไงแกมาขับแม่ลูกนี่โอ้โห แกอาจจะไม่ค่อย รู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ก็ คนบ้านเดียวกันคน คนบ้านเดียวกันกับผมนี่แหละก็แกเปลี่ยนจาก แกลองมาขับ หืม <laughs> ฝุ่นฟุ้งเลย โอ้ฝุ่นโคตรฟุ้งเลยนะฮะ โอ้ไม่ได้ใส่แมสด้วยกูจะเป็นมะเร็งปอดไหมเนี่ย <laughs> อย่างฮ่า ก็รถลุงผมก็ไปอ้อมอีกฝั่งนึงนะแกถอดลูกไว้ตรงนี้ตรง อ่า อ่ามาแล้วครับอีกคันนึงนะหัวลาก โอ้ฝุ่นเยอะ มะเร็งจะล่อกูไหมเนี่ย <laughs> เออแกจะขับขึ้นไปข้างบนใช่เลย <laughs> หัวลากนะฮะเป็นของ Isuzu นะฮะ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ส่วนแม่ลูกนี่จะเป็น Hino Mega กับ Vector ห้าร้อย ของ Vector นี่จะเป็นสามแปดศูนย์นะฮะแต่ Mega นี่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร เนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอเคลุงผมแกก็ไปตั้งลำรถ แล้วก็ หัวลากเนาะเป็นของ Isuzu อีกแล้ว ก็เป็น Isuzu บริษัท Isuzu นี้ก็ เก่งเรื่องรถเนาะแล้วก็มีพวกรถกระบะ รถ เทรลเลอร์ กับ รถหกล้อเนี่ย <laughs> ก็ ไม่จำเป็น คันลุงผมไปไหนนะ เบรกแบบตึงๆเลยครับลากพื้นไปเลย ไม่ใช่ลากพื้นละลากดินนี่แหละ อันนี้ก็ตึงเกินนะฮะ วิ่งไปเลยแบบยกดำขาที่เลย เดี๋ยวก็ไปกล่องไอ้นี่ซะหรอก <laughs> มาแล้วนะฮะ วิกเตอร์ ตัวเท่สีชมพูหวานแหวว ฝุ่นกระจาย มะเร็งจะสวบไหมเนี่ย ขับขึ้นไปข้างบนแบบเก่าๆเลยครับ <laughs> แล้วก็ปล่อยให้รถไหลตามอัธยาศัยได้เลย ก็น่าตอนนี้น่าจะเจ็ดโมงแล้วแหละก็ ถ้าใครคิดถึง คลิปรถไฟก็ คงจะได้มีโอกาสน่าจะครั้งหน้านู่นเนาะก็ประมาณผมน่าจะปิดเทอมใหญ่เลยน่าจะขึ้นปวชสอง ก็น่าจะรีวิวขบวนท้องถิ่นไม่ก็สี่สองหก นั่งจากศรีสะเกษไป โคราชหรือว่านครราชสีมาแล้วผมค่อยไปต่อรถด่วน พิเศษลงกรุงเทพต่อเพราะว่าผมจะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดจันทบุรีทำงานช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมใหญ่มันปิดนานไงผมเลยต้องก็เลยจะได้กลับไปทำงานอยู่ช่วยพ่อ <laughs> วันนี้ก็น่าจะได้ถ่ายสามคลิปก็สามเที่ยวก็มี อันนี้เป็นอำเภอกันทรารมคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น เอ่ออำเภอ ปางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะแล้วก็ไปเอาลูกหลัง เนาะไม่รู้ลูกหลังนี้จะได้ไปลงที่ไหนผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แม่งอากาศก็หนาวชิบหายเลยทุกคนเอ้ยลมดูดิลมหนาวมาแล้วต้นไม้ ตีงไปแล้วเนี่ย <laughs> มันตีงแล้วเนาะ <laughs> คันหนึ่งก็ไปถอดลูกอยู่ส่วนลุงผมก็เดี๋ยวแกก็จะไปใส่แล้วถอดลูกไว้ข้างๆกัน คันเขียวกับคันชมพูหวานแหวว <laughs> ก็ตอนนี้ โอเคตอนนี้เราก็จะพาเดี๋ยวผมจะตัด ไปตอนไปตอดลูกเลยแล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ถอดลูก คันนู้นแกน่าจะถอดสลักไม่ออกนะฮะเดี๋ยวต้องให้ลุงผมแกจัดการให้หน่อย โอเค นี่ก็เป็น หลักต่อไปนะฮะเพราะว่ามันไม่มีลม เพราะว่ามันยังเบรกไว้อยู่ถ้ามีลมนี่ก็ โอ้ของสายอะไรวะนะโอ้ <laughs> ครับ <laughs> ก็ ใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยครับ ก็ใส่สายลม ก่อน สองสายแรก ลมก็เข้าลูกสายที่สองสายไฟ สายสายสามและสี่ น่าจะสี่ห้าแล้วมั้งก็เป็นสายจระบี ลมก็เข้าแบบเต็มกำลังเต็มพิกัด เหล็กก็ไว้ใน กรวยนะฮะหรือเรียกว่าง่ายว่ากรวยนั่นแหละเออ <laughs> อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายปกคลิปแป๊บยังไม่ได้ถ่ายปกคลิปหาเหวอะไรเลย เยี่ยมไปเลย motherfucker <laughs> ก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็สองร้อยเจ็ดคนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ติดตามและคอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับก็ ก็ฝากติดตามให้ถึง หนึ่งร้อย หนึ่งพันคนหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนงบประมาณซื้อกล้องตอนนี้ยังใช้โทรศัพท์ กากๆกล้องโทรศัพท์กากๆถ่ายอยู่เหมือนเดิม <laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคลิปยังถ่ายไม่ได้เลย อ่ะถ่ายให้ติดรูปคันแล้วกัน โอเคได้แล้วเดี๋ยวกู เดี๋ยวผมค่อยไปไอ้นี่แล้วกันเนาะในการ อ่าอะไรวะเขาเรียก ไปเบอร์ภาพก็อันนี้จะเป็นการทดสอบเดินรูป ก็เดี๋ยวดูอีกคันก่อนนะฮะก็เดี๋ยวคันกับลุงของแกน่าจะไป จอดที่ไหนสักที่ แกน่าจะไปจอดก่อนเพราะว่า คนขับคันนี้ยัง ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ก็ลุงผมก็ไปจอดไว้ตรงนู้นนะฮะส่วนคันนี้ก็ถอยตอนนี้ฝุ่นก็ฟุ้งกระจายแล้ว ก็ไม่ต่างกันแล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกัน ว่าขี้เกียจเดินไป จอดไว้สักไกลเลย เอาแล้วแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉยเลย what the fuck man ก็คันนี้ยกดำเสร็จก็จะขอจบคลิปนะฮะเพราะว่าแบตมันจะหมดนะฮะผมลืมชาร์จแบตด้วย เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หายแล้วนะฮะอี <laughs> โอเค เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ตอนนี้ เปิดอินเทอร์เน็ตไว้ทำไมเนี่ยว่าอยู่ทำไมมันกินแบต โอ้โห โอเคเนาะ เปิดอินเทอร์เน็ตไว้เฉยเลยเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วชิบหายแล้วตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ subscribe ไลค์แชร์ บ๊ายบาย see you again next time นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่กับคลิปที่สองนะฮะอำเภอปางกู กับ แปลวลูกลังเนาะก็จบไปก่อนนะฮะเพราะว่าแบตจะหมดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย